นั่นลบหน่อย
เรามาดูข้างล่างก่อนว่าเผื่อซอมบี้ระเบิดเกิดแล้ว
ไปดูกัน
มันมี advance อยู่ในไอเขาเรียกว่าอะไรอะกระพุ้งเอวอยู่อะที่มันเป็นเอวเอวอะเอามาให้หน่อยได้ปะ
เป็นบนรถใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะเป็นไอที่เก็บของได้เยอะที่ใส่เอวอะ
กระเป๋าหน้ากระเป๋าคาดเอว
ขับไม่ได้ละ
โอ้ถุงมือหมด
รถจอดตรงไหนวะ น้ำมันไปเติม
3ล็อก
หนามพุ่งก็ทำได้ด้วย
ไม่รู้ว่าเขาห้ามหรือเปล่า
ตามกฎ
ระเบิดแล้วลูกหนึ่ง
อยู่ตรงไหน
มีคนทิ้งของไว้
อันนี้
ระเบิดโคตรเนียนอะ นัดดูดีๆอะเข้ามา ยังไงก็ เฮ้ยไปก่อนเห็น จะบอกไงดีวะเข้ามาขึ้นเหยียบขึ้นมา ขึ้นไปบนหินยัง ปิดประตูถึงมันจะเข้ามาได้ปิดประตู น่ะเห็นป่ะสีส้มๆอ่ะ
เรทบ้านอยู่เหรอ
เห็นป่ะใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้เราเล่นเดือนอะไร
10
ฮะ เล่นเดือน10
ระวังนะ
เดือน9นี่ยังไม่วิบนะ
ไม่รู้ เซิร์ฟมันมีมันนะ ของทำไม ของไม่มีเลยเนี่ย เล่นโซโล่อะ
โซโล่ โซโล่รถพังก็
สองคนนะ เฮ้ยห้องกล่องว่ะ
ของพึบเลยดิ
ไป
อู้กล่องล็อกอีก
ร้อยกว่าโล
ร้อยกว่าโลกว่าจะเป็นเนื้อหมี เนื้อหมา
มันต้องอย่างนี้ดิวะเฮีย
เอาไปดิ
โอ้
ต้องงี้ดิ
คุ้มแล้ว
หมดอายุทุกวัย แต่มีดีสี่หรือ19พี่ ได้อยู่เนาะ
ขนไงอะเอากล่องไปเลยอะ
คือไงนะ
ส่องไปเลยก็ได้
โอ้โหกระสุนข้างล่างมันมีอีกนี่หว่า
ใช่มันมีอีกเยอะเลย
เอ้า
เอ้าอย่าหลุด
แม็กปืนพกพี่แมวไปนะ กล่องเต็มแล้ว ถือ16แล้วตัวถือว่างปะเอา16ไปหน่อย
ได้ได้
คือจะยิงระเบิดก่อน หลบนะ เอากล่องหลบ
แรงนะพี่ถึงนะถึงนะ
กล่องหลบก่อนเลยเฮีย แล้วก็ระเบิดปลาก็ได้มั้งถ้างั้นเราตายเอง
มันมีกล่องเหล็กตรงหน้าเตียงอยู่อะ
ใช่ไปเคลียร์ตรงนั้นก่อนก็ได้ ไม่มี กล่องนี้ก็เป็น
อันนี้มันมีกี่เตียงอะ
มีสอง
สอง
มีพวกทูบ็อกเนลอะไรนะ
ทำไปทำมาแม่งของเยอะซะงั้น
พี่พิมพ์ไหม <laughs> ลบกันตาแตกกันลูกเหรอ บอกแอดมินมันลบให้นะ
อืมจ้างได้ปะ
ลองจ้างเขาดูจ้างแอป
อืมเพราะก็ไม่รู้ว่า
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้า มีคนดักยิง
โดนเลย
ผมตาย
ตรงไหน
ใช่เหรอ
เออ
ตรงไหน
ไอ้ตรงที่เราหลุดอ่ะ
DC
เอ้าตรงนั้น
พี่กำลังเข้าต่อเองอยู่เนี่ย
มา เอาไปแค่กล่องเดียวแหละเพื่อว่ารีบไปบ้าน
มันยิงรถเราหรือเปล่าวะ
เยี่ยมยิงรถพี่ตาย
เรียบร้อยรถระเบิด
อ่ะงานเข้าละ
ไปนัดถอยแล้วพี่โยนระเบิดก่อน
ได้ได้
แล้วแม่งเข้าเร็วอย่างวะ
มันดักฆ่าเราเลยอ่ะ
ตีสี่ตรงไหน
BC
เฮ้ยพี่ยังอยู่พี่ยังอยู่
เดี๋ยว
พี่อยู่ตรงศพเองเนี่ย
เดี๋ยวเช็คก่อนมีระเบิดป่ะ
ดูกีฟีดดิจ้า
ไปเลย
เดี๋ยวผมแคปที่อยู่ไว้แป๊บ
เองโดนยิงตายเหรอ
ลากไปซ้าย
ใช่
เดี๋ยว
นี่ผมแคปไปแล้วพี่ผมส่งไปแล้ว
ระยะกี่เมตร
ไม่
เยี่ยสนายอยู่ในรถด้วย
คิวฟีดใกล้ๆเลย6 เมตรเลยพี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ชื่ออะไร